สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับคลิปนี้เนี่ยนะครับมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของการบริหารในยุคของทางเซอร์จิม แรดคลิฟนะครับโดยที่ The Athletic นะครับเขาก็ได้มีการรายงานเคาะข้อมูลออกมาค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับโดยที่ The Athletic ครับสื่อเจ้าดังเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลออกมาครับว่านับตั้งแต่เอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ยอำลาสโมสร Manchester United ไปนะฮะทางเดวิดกิลซึ่งเรารู้จักมาเป็นอย่างดีนะฮะว่าเดวิดกิลเนี่ยคือใครนะครับย้อนกลับไปในยุคป๋าเนี่ยทำงานคู่กับป๋าได้แบบลงตัวแล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จมากมายนะครับโดยที่ The Athletic บอกว่าเดวิดกิลเนี่ยกลับมาใกล้ชิดกับสโมสรมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าน่าจะเข้ามามีส่วนหรือมีบทบาทกับทางสโมสรมากขึ้นในยุคที่เซอร์จิมหรือกลุ่ม Ineos เนี่ยเข้ามาบริหารสโมสรหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับขณะที่เซอร์เดฟเบลฟอร์ดคนสนิทของเซอร์จิมแล้วก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญหลังจากนี้ของทางสโมสรแมนยูเนี่ยมองว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ตามแต่ป๋าเนี่ยยังมีความรู้ความสามารถดีๆที่สามารถให้คำปรึกษาแบ่งปันความรู้เข้าใจทุกอย่างในสโมสรสามารถให้คำปรึกษาแนวทางใหม่ๆได้อยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราน่าจะได้เห็นเดวิดกิลแล้วก็ป๋าเนี่ยมีบทบาทเพิ่มขึ้นเพื่อนำพาสโมสรเนี่ยกลับไปประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับที่เคยทำมานะฮะจริงๆจุดนี้เซอร์จิมเขาก็มีความต้องการอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาครับแต่สิ่งที่พวกเขาต้องการหรือกลุ่ม Ineos ต้องการก็คือพาสโมสรกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครเก่งๆเทพๆเนี่ยนะฮะก็จะมีการดึงกลับมาช่วยทีมนะครับหรือคนใหม่ๆก็จะมีการคัดเรื่องของโปรไฟล์ระดับท็อปเข้ามานะครับส่วนเรื่องของการคัดสรรบุคลากรอย่างเช่นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาหรือผู้จัดการทีมหรือทีมงานอะไรก็ตามแต่หลังจากนี้นะครับเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยเขาจะดูเกี่ยวกับความเหมาะสมหรือดูสโมสรก่อนว่าสโมสรเนี่ยต้องการแบบไหนมีลักษณะเอกลักษณ์ประจำสโมสรอย่างไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาคนทำงานที่เหมาะสมกับทางสโมสรเนี่ยเข้ามานะครับก่อนที่จะไปมองหาผู้อำนวยการทางด้านกีฬาเนี่ยก็ต้องดูสโมสรก่อนหรือพูดง่ายครับเราส่องกระจกดูตัวเองก่อนครับว่าตัวเองเนี่ยมีรูปลักษณ์อย่างไรนะครับมีสไตล์อย่างไรนู่นนี่นั่นแล้วเราเนี่ยก็ไปหาคนที่เหมาะสมสำหรับเราเข้ามานะครับร่วมงานกันร่วมทีมกันนั่นเองนะฮะส่วน list รายชื่อครับก็ยังคงมี list รายชื่อเดิมๆนะโดยที่เซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยมีการระบุชัดเจนนะครับว่าผู้อำนวยการทางด้านกีฬา ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการคัดสรรบุคลากรของทีมเนี่ยรายชื่อก็จะมีในรายของแดนแอสเวิร์ดอันเดรียนเบต้านะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับขณะที่พอลมิเชล จูเลียนวอร์ดดูกี้ฟรีดแมนเนี่ยก็มีการพูดถึงชื่อดังกล่าวเช่นเดียวกันแต่ว่า4รายชื่อหลังๆเนี่ยอาจจะอยู่ในส่วนของบทบาทคัดสรรบุคลากรนะครับส่วนคนวางโครงสร้างภาพรวมเป็นหัวเรือหลังจากนี้นะฮะหรืออาจจะมองได้ว่าเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาแล้วกันเข้าใจกันแบบง่ายๆก็คือตอนนี้เล็งไว้2คนก็คือแดนแอสเวิร์ดแล้วก็อันเดนเบต้านะครับตามรายงานจากเดนติกนะโดยที่เดนติกได้มีการเน้นย้ำนะครับว่าเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยรู้จักกับแดนแอสเวิร์ดมานานหลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีคนหรือบางคนเนี่ยเชื่อว่าแดนแอสเวิร์ดเนี่ยกำลังถูกมองว่าจะได้รับตำแหน่งสูงภายในสโมสรแมนยูนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อใดๆกับทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือยังไม่ได้มีการเจรจาอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับส่วนทางด้านพอลมิเชลก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยรู้จักมาเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนะครับพูดกันได้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความสนิทสนมกับทางฝั่งของอินออสเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นนี่คือ2 list รายชื่อครับที่เป็นตัวเต็งในการรับบทผู้อำนวยการทางด้านกีฬาและก็อีกคนหนึ่งก็รับเรื่องของบทบาทเกี่ยวกับการคัดสรรบุคลากรหลังจากนี้นะครับสำหรับการทำงานที่สโมสรนีสนะครับที่สโมสรนีสเนี่ยผู้จัดการอย่างฟรานเชสโก ฟาริโอลีเนี่ยดำเนินการทำงานภายใต้กรอบการทำงานของฟอรองกิโซฟี่นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬานะครับแล้วก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการวางกลยุทธ์การคัดสรรบุคลากรเข้ามาสู่ทีมนะครับและบทบาทต่อเนื่องของทางกิโซฟี่เนี่ยไม่ใช่เพียงแต่บริหารเกี่ยวกับการคัดสรรบุคลากรเท่านั้นนะครับยังมีการเข้าไปพูดคุยกับทางผู้จัดการทีมในหลายครั้งทำการปรึกษาหารือกับทางฟาริโอลี่เกี่ยวกับการทำงานต่างๆนะครับทีนี้มันมีข้อสงสัยครับก็คือที่นีสเนี่ยมันมีการทำงานแบบนี้นะฮะซึ่งทางผู้จัดการทีมเนี่ยจะทำงานควบคู่กับทางผู้อำนวยการทางด้านกีฬานะครับควบคู่กันไปแล้วก็เอามาเคาะกันเอามาถกกันบนที่ประชุมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดข้อสงสัยครับว่าทางอินออสเนี่ยจะมีการติดตั้งระบบดังกล่าวที่สโมสรแมนยูหรือเปล่าและที่สำคัญก็คือภายในสัญญาที่มีการระบุกันเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือเอริก เทนฮากจะมีสิทธิ์ขาดมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการซื้อตัวนักเตะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับมันก็เลยเป็นข้อสงสัยว่าทางฝั่งเซอร์จิมเนี่ยเข้ามาจะมีการเปลี่ยนแปลงจุดนี้ไหมนะครับแล้วก็เทนฮากเนี่ยจะยอมรับได้หรือเปล่าเซอร์จิมแล้วก็อินออสเนี่ยเข้ามาก็จะมีอำนาจในเรื่องของการบริหารทางด้านกีฬาซึ่งนโยบายคือซื้อตัวนักเตะต้องผ่านคณะกรรมการบอร์ดบริหารทางด้านกีฬาแล้วก็ฝ่ายจัดซื้อนักเตะนะครับหรือคุณอยากได้ใครคุณก็ต้องมาพูดคุยกันหลังจากนี้นะฮะคุณจะมาได้แบบสิทธิ์ขาดแบบ 100% แล้วผมเคยยกตัวอย่างมาแล้วนะครับสมมติว่า2ตลาดก่อนเนี่ยนะครับเทนฮากต้องการใคร จี้ได้เลย แล้วก็ทางจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยนะครับก็ไปดำเนินการให้ทันที โดยที่ไม่เถียงสักคำไม่ว่าจะแพงจ่ายหนักแค่ไหนค่าเหนื่อยเท่าไหร่ ก็ต้องไปเอามาให้ได้นะครับแต่หลังจากนี้การทำงานของ Ineos เนี่ยมันจะออกในรูปแบบแบบนี้ครับก็คือถ้าเกิดเทนฮากต้องการ แล้วผู้อำนวยการทางด้านกีฬาเนี่ยเขาก็จะลงมาคุยแล้วก็มาปรึกษากันถ้าเกิดในรายนี้อย่างเช่นแอนโทนีมันแพงเกินไปเฮ้ยมันไม่ได้นะคุณต้องมองไปที่ตัวอื่นก่อนได้ไหมนะครับเพราะว่า balance ทางด้านการเงินของสโมสรเนี่ยมันไม่ค่อยดีอาจจะมองหาคนอื่นที่คุณภาพใกล้เคียงกันหรือนักเตะที่โปรไฟล์ดีกว่านี้แต่ราคาไม่แรงนู่นนี่นั่นนะครับก็จะมีการถกกันซึ่งทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปครับเทนฮากยอมจุดนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะในจุดนั้นนะครับว่าจะมีการปรับอย่างไรมันลงตัวนะครับเซอร์จิมจะปรับเข้าหาเทนฮากหรือเทนฮากต้องปรับเข้าหาแนวทางใหม่ของฝั่ง Ineos นะครับแต่ผมมองว่าแนวทางของ Ineos เนี่ยผมชอบมากกว่านะครับมีอะไรก็ประชุมร่วมกันไปเลยนะครับมันจะได้แบบดูแบบมี balance กันหน่อยนะครับไม่มีอำนาจสิทธิ์ขาดเยอะจนเกินไปแต่ถ้าเกิดเทนฮากเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมานะมีการซื้อแต่ละดีลแล้วมันก็ประสบความสำเร็จได้หลายดีลหรือว่าทุกดีลเนี่ยคำถามนี้หรือว่าข้อสงสัยเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับแต่เป็นว่าดีลในช่วงเวลาที่ผ่านมาของเทนฮากเนี่ยมันก็มีในทิศทางแย่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันที่เราเนี่ยมีคำวิจารณ์กันเป็นประจำในช่วงหลังๆมานี้นะครับโอเคนี่คือเรื่องของการบริหารแล้วก็การทำงานร่วมกันระหว่างเอริกเทนฮากกับทางฝั่ง Ineos นะฮะหลังจากนี้นะครับข้อมูลน่าสนใจมากส่วนประเด็นทิ้งท้ายครับก็คือในรายของคาเซมิโร่แล้วก็ลิซันโดรมาร์ติเนสรวมไปถึงตัวหลักบางรายเนี่ยนะฮะที่กลับมาลงซ้อมได้แล้วโดยทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทั้งคาเซมิโร่แล้วก็ลิซันโดรมาร์ติเนสเนี่ยอาจจะต้องรออีกราวๆสัก 2-3 สัปดาห์นะครับก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคข้อมูลตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับเอามาให้รับฟังกันนะฮะ